นู่นแจ็คพอตตรึม วางอยู่ตามแนว ตรึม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  ดูกันเอาเองนะคะ วันนี้วารุตากับแฟนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราจะไปเก็บขวดที่เดิมนั่นก็คือบาเดไนเซนะคะ แฟนเอารถออกมาแล้วค่ะ ไปกันค่ะ เตรียมตัวแล้วก็ไปเก็บขวดด้วยกัน วันนั้นที่เราไปเวลา 5:05 ตอนนี้ 6:06ค่ะ ทุกคนตื่นตื่นตื่นค่ะตื่นไปช่วยวารุตากับแฟนเก็บขวดกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาถุงมาด้วยนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะ แล้วก็ขอภาวนาขอให้วันนี้ขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัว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 
Mal gucken, mal, was für ein Nebel ist hier. Schöne Marke. Ah ja, die
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น
วารุตาเจอ 9 บาท ขอรีบไปเอาก่อนนะคะ
พ่อเรา เคยสอนไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน
อุ้ย ไม่ใช่ ไม่มีฟัน 3 บาทค่ะ
ตนเอง ขับกล่อมบรรเล
วารุตาเจอหีก6 บาท นี่ค่ะ
งชีวิต
นี่หีก6 บาท ไปลุยกันค่ะ วันนี้ไม่เยอะเหมือนกับวันนั้นเลย อันนี้ไม่มีค่าขวด ไม่มีไปต่อเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบาร์ไนเซแล้วนะคะ แฟนเอารถไปจอดมุมโน้นแล้วค่ะ นี่ค่ะวารุตาเจออีก9 บาท2กระป๋องก็อีก3 บาทรีบเก็บก่อนค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อเลย วันนี้ไม่เยอะเหมือนวันนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่เขาเอาถังขยะมาวางไว้ให้นะคะ ทุกจุดเลยค่ะ นั่นหมายความว่าทุกคนจะต้องทิ้งลงในถังขยะ แล้วในถังขยะนี้นะคะ มีการเปลี่ยน แล้วแสดงว่าก่อนหน้านั้นเต็ม แล้วตอนนี้ในถังขยะนิดเดียวแสดงว่า เขาเปลี่ยนไปประมาณสัก2รอบแล้วค่ะ ทุกจุดจะมีถังขยะอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นี่คือ9บาท2กระป๋อง แล้วก็3บาทอีก2ขวดรีบเก็บก่อนค่ะ ลุยต่อค่ะ วันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะ นี่คือ3บาทค่ะ แจ็คพอตอีกแล้วขอเก็บก่อนค่ะ มุมนี้เต็มเลยค่ะ ลุยต่อค่ะ ถังขยะที่เขาวางไว้ทุกจุด วรุตาขอดูในถังขยะนะคะ วรุตาเจออีก6บาทขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ รีบทำเวลาก่อนเจ้าหน้าที่มานะคะ วรุตาเจออีก6บาท นี่อีก3บาทค่ะ เมื่อกี้วรุตาคิดว่ารถสามีไปทักใครไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ อีก3บาท นี่อีก3บาทค่ะ นี่ค่ะ อีก9บาทกับ3บาท เจอแจ็คพอตเต็มเลยค่ะ เต็มเลย เต็มเลย โอ้ยเสียดายไม่มีค่าขวดค่ะ ว้าว เจอแจ็คพอตนี่9บาท นี่3บาท นี่อีก3บาทค่ะ มุมนี้แจ็คพอตค่ะ แฟนกำลังเก็บขึ้นรถค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกันต่อ ไปค่ะ วันนี้ วรุตาโล่งกว่าวันนั้น แต่อย่างไรก็ต้องรีบเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะ เจอแจ็คพอต2ขวด นี่อีกขวดนึงค่ะ นี่ค่ะ3ขวดเลยมุมนี้ อุ้ย3บาทค่ะ สามีเดินดำหน้าไปนู่นแล้วค่ะ แต่เจอแจ็คพอตมุมนี้4ขวด5ขวดขอเก็บก่อนค่ะ แฟนบอกว่าเมื่อกี้มีผู้ชายมาก่อนหน้าเรา มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาเอารถมาเหมือนเรานะคะ แฟนบอกว่าของเขาเต็มรถไปหมดเลยค่ะ วรุตาเจออีก นี่ค่ะ 3 บาท ไม่ใช่ 3 บาทค่ะ นี่คือ 5 บาทหัวจุกเป็นแบบนี้ 5 บาทนะคะ แฟนเอาขวดไปเก็บที่รถก่อนค่ะ วรุตาขอลุยมุมนี้นิดหนึ่งค่ะ เสียงเจ้าหน้าที่เขากำลังมาทำความสะอาดแล้วค่ะ นี่ซื้อ 3 บาท ขอวรุตาเก็บก่อนค่ะ วรุตาเจอ 9 บาทมุมนี้ อุ้ยมาเลย นี่ค่ะ 9 บาท นี่อีก 3 บาทอยู่ในดงพี่ตำแย ขอนะคะ พี่ตำแย ขอนะคะ นี่ค่ะ 3 บาท บรรยากาศสบายมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็เริ่มออกมาจ็อกกิ้งกันแล้วค่ะ วรุตาเจอ 9 บาทมุมนี้ขอนะคะ อุ้ย พี่อย่าเข้าไป นี่ค่ะ 9 บาท ไปค่ะเดินต่อ รุตาเจอแจ็คพอตเต็มเลยค่ะ นี่คือ 9 บาท 3 บาท 3 บาท 3 บาท มีอีก 3 บาท ขอเก็บก่อนค่ะ บรรยากาศริมน้ำวันนี้ต่างกับวันนั้น แต่ความสวยงามก็ยังคงเหมือนเดิมบรรยากาศวันนั้น
เดินไป บนเส้นทางชีวิต
แตกต่างกับวันนี้มากมายเลยค่ะ
ก้าวไปตามแนวคิด
เจ้าหน้าที่เขามาทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอนไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเองขับกล่อมบรรเลงเพลงชีวิตเราเรามีป่าเป็นของเราเองธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบานเบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจฟ้าวันใหม่กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆของวรุตา
มุมนี้จะเป็นมุมที่เก็บเรือของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ คนที่นี่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีเงินค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ที่มันเป็นวรุตาเจอแจ็คพอตนี่คือ9บาทแล้วก็9บาท ขอเก็บก่อนค่ะ พื้นที่ที่เป็นบริเวณติดน้ำจะเป็นพื้นที่ที่คนมีเงินเขามาอยู่กันนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมุมนี้ค่อนข้างจะแพงทีเดียวเลยค่ะ เจอแจ็คพอตอีกแล้ว3บาท5บาท แล้วก็นี่คือ9บาทค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ นี่แหละค่ะเป็นพื้นที่ของคนมีเงินแล้ว บรรยากาศที่นี่จะสดชื่นมากๆ และบริเวณนี้เขาก็จะมีการเล่นเรือกันด้วยนะคะ แล้วมุมนี้ก็จะเป็นมุมก็เรียกว่าอัศจรรย์ไว้นั่งชม มีการแข่งขันหรือมานั่งรับลมชมวิวก็ได้ค่ะ อัศจรรย์นึกถึงเวลาวรุตาเล่นกีฬาสีเลยค่ะ สามีรออยู่นู้นค่ะ ผลงานของเราวันนี้
Hier, Unmenge an solchen kleinen Dingern da, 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 hier.
แฟนบอกว่าโหได้9บาท9บาท9บาท นี่ค่ะเต็ม เช็คพอร์ตตรึม ขอเก็บก่อนค่ะ3บาท บาท 3บาท 3บาท อันนี้อีก3บาท นี่อีก3บาท
Die andere Kacke.
โอ้ยมุมนี้ตรึมเลยค่ะเก็บเก็บโอ้ย นี่ก็ตรึมค่ะ อันนี้คือ5บาท3บาท อันนี้อีก3บาท เก็บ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 ค่ะ นู้นค่ะ คือ3บาท3บาท5บาท คือ9บาท อุ้ย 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 นี่คือ5 บาทค่ะ มุมนี้ก็แจ็คพอตนี้ค่ะ นี่คือ6 บาท แล้วก็นี่คือ5 บาทค่ะ นู่นแจ็คพอตตรึม วางอยู่ตามแนว ตรึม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  ดูกันเอาเองนะคะ วันนี้วารุตากับแฟนค่ะ3 บาท 3 บาท 9 บาท นี่ค่ะ เก็บเบาๆอุ๊ย เนื่องด้วยว่าเดี๋ยวล้ม นี่ค่ะ อีก3 บาท นี่ค่ะ อีก6 บาท 6 บาทค่ะ นี่มุมนี้ นี่ค่ะ โอ้ยตรึมตรึมตรึม นี่ค่ะ เก็บเลย นี่ค่ะ เต็ม นี่คือสถานี รถไฟนะคะ นี่ค่ะ อีก2 ขวด นี่ค่ะ อีก1 ขวด วารุตาเก็บมากองตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ โอ้ย จะพึ่งน้อย อย่ามาซ้อม ขึ้นไปเอาอีกค่ะ ข้างบน เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ในถังขยะก็มีตรึมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรึม เต็มไปหมดเลยค่ะ รีบเก็บก่อนเลยวารุตาอยู่ที่แอเซนฮูเกลนะคะ โน้นค่ะ เก็บเลยของเรา รีบเก็บค่ะ มีอีก3 บาท อีก3 บาท 6 บาท อีก3 บาท ฝนตกมาแล้วค่ะ อย่าเพิ่งตกฝนจ๋า วารุตายังเก็บขวดไม่เสร็จ อันนี้นี่คือ5 บาทค่ะ ฝนจ๋าอย่าเพิ่งตก วารุตาเก็บขวดยังไม่เสร็จ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง นี่คือร่องรอยที่เขาดื่มทั้งโกคาโคล่าทั้งเบียร์เต็มไปหมดเลยค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะ นี่อีก3 บาทขอเก็บค่ะ ฝนจ๋าอย่าเพิ่งตก ขอวรุตาเก็บก่อน ขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ3 บาท ฝนตกหนักมาใหญ่แล้วค่ะ นู่นค่ะ อีก3 บาท ไปต่อ นี่ค่ะ อีก 3 บาท ไปค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะ อีก 3 บาท 3 บาท อีก 9 บาท 3 บาท มุมนู้นอีก 3 บาท มุมนี้อีก 3 บาท นี่อีก 3 บาท อุ้ยเจอเห็ด อุ้ยโชคดีจังค่ะ นี่อีก 3 บาท ไม่มีเวลาได้ดูเห็ด มีแต่เก็บขวดค่ะ นี่อีก 3 บาท ไปค่ะ ตอนนี้รถเราเต็มไปหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เอาถุงมาเพราะถุงเต็มหมด เดี๋ยววรุตาขอเก็บกองนี้ก่อนค่ะ ล่างก็เฟี้ยงไปเต็มเลยค่ะ วรุตาไม่ปีนลงไปนะคะ อันตรายค่ะ จะทำอะไรก็ ห่วงชีวิตเอาไว้ด้วยค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ วันนี้เราคิดว่าเราจะไม่ได้ แต่เราได้ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เรามาด้วยดีเสมอมานะคะ ร้านแบกกรายมุมนี้ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ฝนจ๋าอย่าเพิ่งตก ฝนตกหนักลงมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เมื่อฝนตกนี้ค่ะ หมวกของวารุตา ลืมเอาหมวกมา ก็เอาถุงพลาสติกคลุมค่ะขอเก็บก่อนค่ะ มุมข้างหน้านี้อีก 3 บาท ขอเก็บก่อนนะคะ วารุตาเจอแจ็คพอตมุมนี้ นี่คือ 3 บาท 3 บาท แล้วก็ 5 บาท ขอเก็บก่อนค่ะ เสียดายแก้วนี่เขาดื่มแล้วก็เอามาทิ้งไว้มุมนี้ค่ะ นี่คือค่าแก้ว 2 ยูโรเลยนะคะ แต่รุตาเก็บไปคืนไม่ได้ค่ะ เพราะไม่รู้ว่ามาจากร้านไหนค่ะ ฝนตกลงมา ลงมา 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 เปียกแล้วค่ะ เปียกแล้ว พอแล้วค่ะ ฝนจ๋า มุมข้างล่างนี้เป็นร้านอาหารนะคะ โน้นค่ะ ฝนกำลังมา รถก็กำลังติด นู่นวรุตาเห็นอีก 3 บาท หลังตู้ไฟฟ้า ตู้สายไฟนะคะ นี่ค่ะ ขอเก็บก่อนเลย หอมขนมปังจากร้านเบเกอรี่ หอมมากๆเลยค่ะ ท่ามกลางความเย็นของสายฝนแบบนี้ยิ่งหอมมากๆ แฟนไปจอดรถ วารุตาเดินมามุมนี้จะไปดูที่ริมแม่น้ำรัว เราเก็บขวดจากที่นู่นมาเต็มรถแล้วนะคะ แต่เมื่อวันก่อนเราเห็นเด็กวัยรุ่นเขามานั่งดื่มเบียร์กันเยอะเลย ก็เลยจะแวะมาดูสักหน่อยว่ามีขวดให้เราไหม ตาเจอ3 บาทแรกขอเก็บก่อนเลย นี่ค่ะ นี่คือหมวกของวารุตาค่ะ ไม่ได้เอาร่มมา ก็เลยเอาหมวกคลุมซะเลย ไม่อยากให้หัวโดนฝนค่ะ ไปกันค่ะ หูยเสียงเป็ดร้องเต็มเลย รถแวบๆตรงนู้นนั่นคือเจ้าหน้าที่กำลังมาทำความสะอาดค่ะ จี้มาวารุตาก็ต้องรีบลุย อุ้ย มาอีกแล้ว เรามาเจอจ้าเอกกับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอีกแล้ว อย่างนั้นก็ขอลุยก่อนค่ะ โอ้ยเสียงน้ำไหล แบบ ดังมาก ดังสุดๆเลยค่ะ วารุตาเหมือนความรู้สึกตัวเองจะเจอ อะไรเนี่ย ไม่มีค่ะขวดค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลดังมาชัดเจนมากๆเลยค่ะ กระแสน้ำที่ ก็เรียกว่าปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ วันก่อนไม่ตกวันนี้
ขวดพลาสติก
มาอีกแล้วฝนตกบ่อยมากค่ะ
มากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
รุตาใส่รองเท้าแบบนี้
มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง
มันมีรูระบาย
มีรอยยิ้มจริงใจ
พอเดินบนสนามหญ้า ก็เลยทำให้น้ำ
กับตัวเองเรื่อยไป
เข้าไปในรองเท้าค่ะ
เราใช้
ไม่เป็นไรค่ะ
ธรรมะสอนตน
กลับไปถึงบ้านเดี๋ยวรุตาค่อยไปล้างเท้า มีคนนอนกลางเต็นท์อยู่มุมนี้ค่ะ น่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นเมื่อวานหรือเปล่า
แสงแด
น่าจะใช่
ด ดอกไม้สายน้ำก็งดงาม
ตาเจอ3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ
ด้วยธรรมชาติสร้าง
เด็กวัยรุ่นเมื่อวานสุดยอดมากเลยค่ะ
ชีวิต บนเส้นทางสายกลาง
เขามานั่งดื่มแล้วเขาก็
มีเพื่อนเคียงข้าง
เก็บขยะทิ้งไปหมดเลยสุดยอดแห่งความสะอาดเลยค่ะ
ชื่อพึ่งพาตนเอง
ไปค่ะ
ชีวิตจึงบรรเล
ไม่มี
ง
ขวดให้วารุตาแล้ว
บทเพลง ชื่อความพอเพียง
ขอพักดูกระแสน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ร้องเพลงสุดเสียง
ไอ้หนุ่มยืนกลางร่มอยู่มุมนี้ค่ะ
บทเพลงพอเพียง ข วารุตา
วรุตาเจอนี่ค่ะ กาบาท กาบาทค่ะ ให้ดูผลงานของเราทีละชั้นทีละถุงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มรถเต็มรถอีกแล้วค่ะ เต็มหลังนู้นค่ะเต็ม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  เดินทางกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้ เราก็เริ่มหิวข้าวกันแล้วนะคะ 6 บาทอยู่มุมนี้ขอวารุตาก่อนนะคะ คิดว่าจะกลับบ้านเผอิญเห็น2 ขวด 6 บาทก็เลยอดใจไม่ไหวขอเก็บก่อนค่ะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ นี่คือเบคอนที่ซื้อมาจากตลาดนัดพร้อมกับไข่ ออร์แกนิกที่ลูกค้าให้มาค่ะ หมี่ที่ซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ วารุตาก็ผัดอีกกระทะหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ให้แฟนอันนี้ของวารุตาค่ะ วารุตากำลังทานอาหารเช้ากับแฟนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเรามา ด้วยดีเสมอมานะคะ ดูแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้วารุตากับแฟนขอตัวทานอาหารเช้าก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย